หลังจากที่ผมเข้าเรียนม.1 และเรียนออนไลน์มา 1 เทอมเต็มๆ ไม่ใช่ละ โอเค และเรียนออนไลน์มา 1 เทอมเต็มๆ สอบ และปิดเทอม ไม่รู้สิว่าปิดเทอมมากี่วันแล้ว ผมเองก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ เอาเป็นว่าเมื่อมีประกาศออกมาแล้วว่า เทอม 2 จะเปิดในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ และอาจจะเปิดเป็นแบบออนไซต์ เพราะสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นจนปลอดภัยแล้วจริงๆหรือเปล่า ผมเอง ก็ยังไม่มั่นใจครับ วันที่ 22 ตุลาคม ผมกับเพื่อนๆชั้นม.1 เราจึงได้รับการฉีดวัคซีน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเทอมใหม่นี้ พวกเราทั้งหลายจึงกลายเป็น วัยรุ่นไฟเซอร์ อัลฮัมดุลิลละห์ การฉีดวัคซีนก็ผ่านไปอย่างเรียบร้อยดี ไม่มีอะไรน่าห่วง จะมีก็แค่ปวดแขนนิดหน่อยอะนะ เอาจริงก็ไม่หน่อยนะ วันที่ 2อะ วันที่ 27 ตุลาคม ผมจึงหยิบชุดนักเรียนที่นอนอยู่ในตู้ ขึ้นมาลองใส่ดูเป็นครั้งแรก โอเค ผมก็ต้องใส่ได้อยู่แล้วล่ะ เพราะแม่ผมมองกันไกล ซื้อเตรียมเผื่อไว้ กะให้ผมใส่ได้ยันม.3 <laughs> แม่ผมเป็นคนรอบคอบครับ ชินกับการใส่เสื้อนอกกางเกงมา 9 ปี แต่พอเอาเสื้อใส่ไว้ในกางเกงแบบนี้ มันก็จะ เขินๆ แปลกๆหน่อยอะครับ ลองหันซ้ายหันขวา หมุนไปหมุนมาดู อ้อ เราต้องซ้อมทักทายเพื่อนๆด้วยสินะ ยิ้มแบบนี้ จะดีไหมนะ ยิ้มน้อยลงกว่านี้หน่อยดีกว่า อุ้ย เพื่อนมา ทักก่อนทักก่อน เฮ้ยกาย เพื่อนจะยิ้มให้ผมไหมนะ อุ้ย เผื่อเจอเพื่อนทางด้านซ้าย จะทักยังไงดีนะ หรือต้องเงยหน้าขึ้นนิดนึง <sighs> ทำไมมันยากจัง เอาจริงๆ ผมต้องซ้อมขนาดนี้เลยเหรอ เอาจริง ก็มันเขินนี่นา ทำตัวไม่ถูก ต้องรวบรวมความกล้า และบอกไปว่า หน้ากากน่ะ ต้านไวรัส แต่เธอน่ารักอะ ต้านไม่ไหว เกี่ยวกันไหม
กักกุง
สวัสดีครับทุกคน See you guys later. และแล้วก็ถึงเวลา วันเปิดเรียน Hi guys.